สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็แสดงความยินดีกับตัวเองด้วยนะครับ ที่ได้รับ PIN Google AdSense นะครับผมนะ Google AdSense วันนี้ก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งรอเวลาก็ประมาณสัก 2 อาทิตย์นะครับผม 2 อาทิตย์นี้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ก็ได้รับมาก็ถือว่าเร็วนะครับ บางคนก็ได้ช้านะครับผม บางคนก็ไม่ได้นะครับ การที่สร้างช่อง YouTube มาเพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์ได้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราต้องมี PIN YouTube ด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของเราที่เราจะเป็นยูทูบเบอร์ต่อไปนะครับ เป็น 100% นะครับผมนะ ก็วันนี้ผมก็เหลือเพียงความตั้งใจเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็ YouTube ก็ได้เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็สำหรับคนที่สร้างช่องมานะครับ ถ้าไม่ได้รับจดหมายฉบับนี้ก็แปลว่ามันก็สูญเสียเวลาเปล่านะครับผมนะ เราก็ต้องได้จดนี้มานะครับผมนะ สำคัญนะ เอกสารสำคัญที่เราจะต้องกรอกเป็นข้อมูลสุดท้ายนะครับผม ก็อันนี้ก็จะมาขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันมานะครับ ถ้าไม่มีท่านผู้ชมในวันนั้นนะครับ ก็จะไม่มีผมในวันนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ส่วนเรื่องเงินได้เยอะได้น้อยเนี่ยมาอยู่ที่เราแล้วนะครับ คราวนี้ขั้นตอนที่เราคือกรอกข้อมูลโน่นนี้นะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ <sighs> ขอให้สำหรับคนที่กำลังยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับ กำลังสร้างอยู่อะไรอยู่ก็ฝากกำลังใจถึงพวกเขาด้วยนะครับผมนะ ก็ให้มีประสบความสำเร็จนะครับผมนะ ก็ให้ตั้งใจนะครับผมนะ ถ้าเราตั้งใจ ก็มันก็จะมีความสำเร็จนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ให้ผมมีในวันนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ